โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงานล่าสุดนะครับ ให้กับพี่ใหญ่อีกหนึ่งค่ายนะครับ วันนี้ก็ถือเป็นวันดีฤกษ์งามยามดีนะ มีพี่ใหญ่ทั้งสองค่ายมาเยี่ยมเยียน แล้วก็อุดหนุนสินค้าของ Touring Edition ไม่ว่าจะเป็นเจ้า V-STROM 1000คันนี้ แล้วก็นี่ครับ Kawasaki Versys 1000ใหม่ๆกริบกริบนะ นี่ฮะ โอเค เรามาดูที่ V-STROM ก่อนนะครับ V-STROM 6 V-STROM 1000ตัวนี้นะครับ วันนี้เลือกจัดชุดปิ๊บอลูมิเนียม PANTHER 3 ใบนะครับ แต่ว่าที่พิเศษ 3 ใบนี้ก็คือนะครับ ตัวใบบนเนี่ยลูกค้าขออัปเกรดนะครับ เป็นชุดเรียกว่าใบบนเนี่ยขอแบบใหญ่ๆ จุๆ โจทย์ก็คือลูกค้าต้องการที่จะวางขาเต็นท์นะครับ สายนี้เจ้าของรถเป็นสายแคมปิ้งนี่ครับ แบกได้สบายๆ ตัวบนเป็นปี๊บอลูมิเนียม 65 ลิตรจาก PANTHER นะครับ แล้วก็ข้างเนี่ยเป็น38 ลิตรนะครับ แบบหลบท่อนี่ฮะ นะครับ แบบหลบท่อ พร้อม rack ท้าย rack ข้าง และที่สำคัญก็คือมีค้ำหลังให้ด้วย นะครับ ใช้กับ rack ท้ายเดิมนะเพื่อนนะนี่ฮะ ใช้กับ rack ท้ายเดิม นะครับ แล้วก็มีค้ำหลังให้ด้วย แบบนี้เลยอ่ะความจุ 65 ลิตรของปี PANTHER นะครับ ใส่หมวกกันน็อกได้ 2 ใบ เราเคยทำรีวิวกันไปแล้ว แต่เดี๋ยวเรามาดูกันอีกนิดนึงกับเรื่องของภายในของเขานะครับ แน่นอนในส่วนของตัว PANTHER นะครับ ที่ฝาก็จะต้องมี inner นะครับ ตัว inner เองเขาก็จะมีซิปให้ใส่ของกระจุกกระจิกได้ทั้งสองฝั่งนะครับนี่ฮะ แล้วก็ตัว inner ที่ตัวปี๊บ มาพร้อมสายรัดกันกระแทกแบบนี้ นี่ครับ หมวกกันน็อก2ใบได้ใส่ได้สบายๆนะ ทีนี้ในส่วนของโจทย์ที่ลูกค้าตั้งคำถามมาตั้งคำตอบมาคือ เดี๋ยวพี่รบกวนขอนี่ฮะหมวกมีแก๊ปอ่ะ พี่รบกวนยืมหมวกหน่อย รบกวนยืมหมวกหน่อยนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละมายืมหน่อยยืมหน่อยเข้าฉากหน่อยเข้าฉากหน่อย ไหนหมวกมีแก๊ปนี่ใส่วางเลยปั๊บ
สองใบไหมครับ
นะครับ ใส่สองใบเลยครับ ใส่สองใบเลยปั๊บ
สองใบเอาหมดอีกอันหนึ่งมาได้
ชึบ วางได้เลย ปึ๊บอันนี้เป็น next นะครับ เป็น next เต็มใบมีแก๊ปนะครับ แล้วก็ใบที่ 2 วางไปแบบประคองข้างๆคาวเปิกนะครับ อาจจะต้องวางนอน
เดี๋ยวนะอาจจะต้องวางนอนครับ
วางนอนครับ
ครับ
นั่นเองนะครับ ปิดฝาครับ ปิดฝาครับ ตอบโจทย์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดินเข้าห้างสบายใจไม่ต้องถือหมวกกันน็อกกันในต่อไป <laughs> นะครับ แต่จุดจุดหนึ่งที่เราจะต้องบอกสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจว่าจะใช้ปี๊บบน 65 ลิตรนะเพื่อนนะ มันจะมีอุปสรรคอยู่นิดนึงตรงที่ว่าเวลาที่เราใส่ปี๊บข้างด้วยเนี่ย เพื่อนๆเนี่ยต้องมี 2 ทางเลือกมี2 option นะครับ option ที่ 1 ก็คือว่าเราอาจจะต้องปรับตัว rack ข้าง เพื่อให้ตัวปี๊บข้างเนี่ยมันกว้างออกมาอีกนิดนึง แล้วจะทำให้ตัวเปิดตัวปี๊บฝาปี๊บข้างได้อย่างสบายๆ แต่โจทย์นี้ลูกค้าไม่เอานะครับ option นี้ลูกค้าไม่เอา option ลูกค้าขอ option คือ rack ข้างเนี่ยขอให้เป็นแนบตัวที่สุดแล้วก็แบบเดิมๆเลย เพราะฉะนั้นลูกค้าจำเป็นที่จะต้องถอด มีสองถอดปี๊บบนออกก่อนเพื่อจะเปิดฝาด้านข้างนะครับหรือถอดตัวปี๊บข้างออกมาเพื่อที่จะเปิดเอาของภายในนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ชุดปี๊บนี้สามารถที่จะถอดออกจากตัวรถแล้วมันจะเป็นลักษณะไหนแบบไหนนั่นเองนะครับเดี๋ยวขออนุญาตช่วยพี่ทำมาหากินหน่อยถือกล้องให้หน่อยถือกล้องให้หน่อยเดี๋ยวพี่ถอดให้ ปั๊บเดี๋ยวเราถอดบนกันก่อนแล้วกันนะครับถอดปี๊บบนปั๊บกดล็อกดูอีกทีนะครับ สลักนะครับหมุนล็อก ดึงสลักลงเก็บสลักยกอุ้มถอยหลังแบบนี้ครับ แล้วทีนี้ สามารถที่จะเปิดฝาปี๊บได้สบายๆแบบนี้ยก ทีนี้ในส่วนของชุดตัวปี๊บข้างนะครับว่าเราจะเอาออกอย่างไร ปึ๊บ ตัวปี๊บข้างก็ใช้กุญแจดอกเดียวกันนี่แหละครับสำหรับ ทั้งสองข้างนะครับทั้งซ้ายและขวากดสลักนะครับ เก็บสลักครับแล้วก็ดึงเฉียงขึ้น45ปึ๊บแบบนี้ฮะแล้วค่อยๆครับ เช่นกันนะครับในส่วนนี้เราก็ใช้กุญแจดอกเดียวกัน กดสลัก ปึ๊บปั๊บยก45ปึ๊บนี่ฮะ นี่ก็คือแหลกท้ายนะครับแหลกท้ายครับว่าวัสดุเป็นงานสเตนเลสนะครับ เข้ารูปแล้วก็ทำหลบท่อให้เป็นที่เรียบร้อยจุดยึดแข็งแรงนะครับผมมาพร้อมกับตัวค้ำหลังตรงนี้เลยนะครับ เวลาที่เราขี่ในเมืองจะสังเกตนะครับขี่ในเมืองโดยไม่มีปี๊บ ตัวแหลกข้างไม่เกินปลายแฮนด์นั้นด้วยนะไม่เกินปลายแฮนด์แต่อย่างใดทีนี้ถ้าสมมติว่าเรา ใส่ ปี๊บข้าง ตัวปี๊บจะอยู่ตำแหน่งไหนเราโดนออกมา ปึ๊บนะครับเวลาใส่เก็บปึ๊บ อันนี้ก็เราดูนะครับถ้ามองจากตรงนี้เนี่ยนะให้เผื่อสักประมาณ1ฝ่ามือนะครับเผื่อจากกาดแฮนด์ประมาณ1ฝ่ามือ ตรงนี้ นะ เดี๋ยวเราใส่ให้ดูชุดเต็มครับ กดลง45ใส่สลักปึ๊บ บน ปึ๊บ ปึ๊บเรียบร้อย นี่ครับชุด3ใบพร้อมแหลกตรงรุ่นแหลกข้างแหลกท้ายมีค้ำหลังให้อย่างดีนะครับผม สนนราคาชุดนี้ทั้งชุดนะครับเดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ใต้โพสต์เหมือนเดิมนะครับว่าตัวบนอัปเกรดแล้วเป็นเท่าไหร่นั่นเองนะแล้วก็3ข้าง38ลิตร เดี๋ยวใส่ไว้ให้ใต้โพสต์เหมือนเดิมขอบคุณที่ติดตามชมขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าเรานะครับแล้วขอบคุณตากล้องด้วย <laughs> เจ้าของรถโอเคนะครับเดี๋ยวมีอะไรมาอัปเดตอีกทีขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ครับ บี กดเก็บเองนะ
Thank you, thank you.
ไม่รู้จะได้ไหม